ทำไมไม่ควรใส่น้ำเปล่าแทนน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมวันนี้ผมจะมีคำตอบให้นะครับ หม้อน้ำรถยนต์นะครับเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่จะทำให้รถยนต์เรานะครับเครื่องยนต์ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเพราะว่าในนั้นมันจะมีระบบน้ำยาหล่อเลี้ยงใช่ไหมครับเป็นน้ำยาหม้อน้ำใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงไม่ควรใช้น้ำเปล่าเติมลงไปนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายสั้นๆนะครับมีอยู่ถึงประมาณ สองถึงสาม อย่างนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับจะส่งผลให้ระยะยาวนะครับหม้อน้ำของเราอาจจะเกิดเป็นพวกคราบสนิมต่างๆได้นะครับเพราะว่าตัวน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาคูลแลนต์เนี่ยมันจะมีสารบางอย่างในการเคลือบทำให้ดูแลรักษาตัวหม้อน้ำนะครับไม่ให้มันผุไม่ให้มันถูกกัดหรือว่าผุพังได้ง่ายนะครับแล้วก็สังเกตนะครับน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีทั้งของแท้ของเทียมนะครับน้ำยาหม้อน้ำของแท้เนี่ยดูจากผิวสัมผัสได้มันจะมีความมันๆนิดนึงนะครับอ่ามันจะเป็นน้ำยาเฉพาะทางของเขานะครับอันนี้มันจะช่วยดูแลรักษาตัวหม้อน้ำไม่ให้มันผุกัดกร่อนเป็นสนิมได้นะครับสองน้ำยาหม้อน้ำนะครับจะเพิ่มจุดเดือดแล้วก็ลดจุดเยือกแข็งนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดเครื่องยนต์เราร้อนมากๆใช่ไหมครับมันก็จะไม่ทำให้รถเราเนี่ย overheat นะครับเพราะว่าตัวน้ำยาหม้อน้ำมันก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างทำให้ลดความร้อนในห้องเครื่องได้ดีนะครับถ้าเป็นน้ำยาหล่อเย็นของแท้นะครับผมอาจจะช่วยให้ลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สามนะครับน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเวลาถึงจุดเดือดใช่ไหมครับมันจะไม่เป็นฟองอากาศนะครับถ้าเป็นน้ำเปล่าเติมไปเนี่ยเคยเห็นเวลาเราต้มน้ำไหมครับน้ำจะผุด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 ใช่ไหมครับอ่าเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือว่าถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยพอมันเกิดฟองอากาศมันโอกาสทำให้หม้อน้ำเราเสียหายเนี่ยมีสูงมากเลยนะครับแต่ว่าน้ำยา coolant น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการแบบนี้นะย้ำว่าต้องเป็นน้ำยา coolant ของแท้นะครับผมถามว่าใช้น้ำเปล่าได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้ได้ครับแต่ว่าขอใช้ในระยะทางสั้นๆหรือว่าฉุกเฉินจริงๆถ้าหาซื้อไม่ได้เติมไปชั่วคราวได้แต่ถ้าเกิดเราเจอร้านที่มันขายพวกน้ำยา coolant น่ะพยายามนะครับถ่ายทิ้งนะครับว่าเติมเป็น coolant จะดีที่สุดนะครับผมมันจะทำให้รักษาการใช้งานของรถยนต์ของเราไปได้อีกนานเลยแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องของความร้อนด้วยนะครับผม